วันนี้อยู่กับนิกนะครับ แล้วก็
กันครับผม
กับรายการสาระไลฟ์
สาระเร็วครับผม
ในหัวข้อที่ต้องบอกว่า
วัน
วันนี้เป็นเป็นหัวข้อที่เจ็บช้ำน้ำใจของเหล่า biker เหลือเกินนะครับ เรามาอยู่กับหัวข้อ Big Bike
บิ๊กไบค์
อันตราย
อันตรายจริงหรือไม่
อ่ะ Big Bike อันตรายจริงเหรอ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
นะครับ อย่างที่เกริ่นกันไปเมื่อสักครู่นี้เราจะมาพูดกันนะครับ ในรายการสาระไลฟ์สาระเร็วเทปนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับ ข้อพิพาทที่บอกว่า Big Bike เนี่ยมันเป็นจักรยานยนต์ที่ทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งดูอันตรายนะครับ ในสังคมยุคนี้ต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆ เราได้เห็นมาจากสื่อโซเชียลต่างๆนะครับว่า
อ่า
Big Bike เนี่ยช่วงนี้เกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มีอุบัติเหตุบ่อย
นะครับ เกิดการขับขี่แบบหวาดเสียวผาดโผนนะครับ ก็ไม่แปลกที่หลายๆคนจะมองว่ามันอันตรายเนาะ <coughs> มา ทีนี้ เรามาเริ่มกันหัวข้อแรกก่อนเลย
ได้ครับ
ในหัวข้อคลิปของเรานะครับ พูดว่า Big Bike อันตรายจริงหรือ ใน หัวข้อย่อยผมจะบอกเลยว่า ผมจะมาพูดว่า Big Bike เป็นจักรยานยนต์ที่ปลอดภัย มันดูย้อนแย้งไหม
สุด
ก็มันปลอดภัยจริงๆเนี่ย
ๆมันปลอดภัยยังไง
มันจะผมจะพูดในฐานะที่ผมคือหนึ่งในผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่ถูกเรียกว่า Big Bike นะครับ มากว่าประมาณหกปี แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ทุกวันด้วย
อ่า
นะครับ เลขไมล์เนี่ยเตลิดแสนไปเรียบร้อยแล้ว ใช้แทนรถยนต์ ใช้แทน จักรยานยนต์ขนาดเล็กนะครับ ผมก็น่าจะพออธิบายให้ฟังได้เนาะว่ามันปลอดภัยยังไงนะครับ เริ่มกันที่จุดแรกเลยที่ผมมองว่ารถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เนี่ยมันเป็นรถจักรยานยนต์ที่ปลอดภัย อย่างแรกที่ผมเห็นว่ามันปลอดภัยนั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ
อืม
อ่ะน้องกันลองยกตัวอย่างมาสักอันหนึ่งเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่เห็นว่ามันรู้สึกว่าเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้เนี่ย สักหัวข้อหนึ่ง
ได้ครับก็ ถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเราแบบพื้นฐานพื้นฐานที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันเลยก็คือจะมีระบบเบรก เอ บี เอส
อืมคุ้นหูกันดีนะครับ
อ่าใช่ระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ยคือ Anti Lock Brake System
ครับ
ระบบเนี้ยก็ตรงตัวเลย มันจะป้องกันล้อล็อก
ล้อล็อกขณะเบรกนะครับคือเราเบรก ยังไงก็ได้ล้อมันไม่ล็อกอันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนาะ
ใช่ อ่าใช่ครับ
ระบบ เอ บี เอส คือต้องบอกว่ารถ Big Bike รถ Big Bike ผมผมจะนับตั้งแต่สี่ร้อย สามร้อยซีซีขึ้นไปแล้วกันเนาะ
อ่าโอเค
นะครับ Big Bike มันมันไม่ได้ตายตัวว่าต้องกี่ซีซีนะครับแค่คันใหญ่ก็เรียก Big Bike ละ
เพราะว่าเอาจริงๆไอ้คำว่านิยามคำว่า Big Bike เนี่ย มันก็มีเฉพาะแค่ในบ้านเราแล้วกัน
ที่ใช้กันต่างประเทศเขาเรียกมอเตอร์ไซค์กันหมด
อ่า
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลุดประเด็นนะครับ คือ เอ บี เอส เนี่ยเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ถูกหยิบมาใส่ ต้องบอกว่าเป็นระบบพื้นฐานของ Big Bike แทบทุกรุ่นเลยนะปัจจุบันนี้นะครับ แต่ก่อนเนี้ยมีไม่มีก็ไม่รู้
อ่า
นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีทุกคันกล้าพูดได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบ เอ บี เอส
แม้แต่รถเล็กก็เริ่มมี
นะครับ
เอบี
ถูกจับเข้ามาใส่แล้ว
เอสใส่เข้ามาใส่แล้ว
นะครับ พวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี พวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อ่ะอย่าง
ซีซี ก็มีแล้ว
N-Max พวก Aerox อะไรอย่างเงี้ย
อ่า Yamaha N-Max Yamaha Aerox
แกนฟิลาโน่ก็เริ่มมีแล้วรถแบบ
ครับ
ผู้หญิงขี่ได้ก็เริ่มมีพวกระบบเบรก เอ บี เอส เข้ามาช่วยแล้ว
คือมันเป็นระบบที่ต้องบอกว่า ใช้งานได้จริง และใช้งานได้ทุกวัน
ใช่
เอ บี เอส เนี่ย ถ้าได้ขี่ Big Bike จริงๆ อย่างผมยกตัวอย่างเคสหนึ่ง
อ่ะ
คือเคยขี่ผ่าฝนตกหนักๆนะครับ แล้วหมวกกันน็อกเนี่ยมันขึ้นฝ้า ฝนก็ตกแรงกำลังหาที่จอดแล้ว ขี่ชิดซ้ายแล้วนะครับ ไปเจอรถจอดอยู่ข้างทางอ่ะ
โอ้
คือจังหวะนั้นทำอะไรไม่ถูก เชนกงเชนเกียร์อะไรไม่ถูกแล้ว ผมเลือกที่จะกำเบรกหน้าเบรกหลังเนี่ย แบบ แบบล้อตายเลยเอาง่ายๆกำมิดเลยอ่ะ แต่ระบบ เอ บี เอส เนี่ย มันช่วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จับปล่อย
อ่ะจะปล่อยจะปล่อยของตัวปั๊มเบรก
ไม่ทำให้ล้อล็อก ครับ
กับจานเบรก
คือเซ็นเซอร์ร่วม อ่า ทำงานร่วมกันกับระบบ mechanic เนาะ
อ่าใช่
นะครับ ทำให้ล้อเนี่ยมันไม่ล็อก กลายเป็นว่า ใน ในความคิดผมตอนนั้นนะ คือถ้าชนก็ชนไม่แรงแหละอะ ถ้าล้มก็คงให้มันล้มที่ความเร็วต่ำๆ สรุปไม่ล้มนะ รถไม่เสียอาการนะครับ เอ บี เอส ทำงานสับ ปั๊บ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 จอด
ถ้าเป็นเบรกธรรมดาก็อาจจะมีแถหรือไม่ก็อาจจะจุ่มตูดรถข้างหน้า
ปิ้นล้ม นะครับ ปิ้นล้มแน่นอนนะครับ อันนี้คือ อ่า การทำงานคร่าวๆของระบบ เอ บี เอส ที่ถูกใส่เข้ามาในรถ Big Bike เนาะ แต่ Big แต่ เอ บี เอส เนี่ยต้องอย่างที่บอกคือมันเริ่มกระจายไปทางรถใช้งานทั่วไปแล้ว
รถเล็กด้วย
รถเล็กที่เราคุ้นชินกันนะครับ ส่วนระบบต่อไป
ระบบต่อไปก็อันนี้จะเริ่มขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นระบบ traction control หรือ
อืม
ที ซี
ครับ traction control
ก็จะเป็น ระบบป้องกันล้อหน้ากับล้อหลังที่หมุนไม่สัมพันธ์กัน
คือล้อหมุนไม่พร้อมกันนั่นเอง
อ่าใช่
traction control เนี่ย คือเมื่อไหร่ที่ล้อหมุนไม่พร้อมกัน มันจะเกิดอาการรถเสียอาการให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่น เราขี่ๆไปนะครับ ล้อหลัง
เหยียบทราย
เหยียบทราย
เหยียบน้ำ
อ่า
หรือว่า
น้ำมันอะไรต่างๆนานา
อ่าประมาณนั้น
นะครับ มันเกิดการลื่นไถลเนี่ย ล้อหลังก็จะหมุนเร็วกว่าเดิมถูกต้องไหม
ใช่
พอมันหมุนเร็วกว่าเดิมปุ๊บมันจะทำให้รถเสียอาการนะครับ low side high side อะไรก็ว่าไป มันจะสไลด์นั่นแหละ
อ่า
นะครับ รถมันจะเกิดอาการเสียอาการ
ท้ายมันจะปัด
ไอ้ตัว traction control เนี่ย
อย่างเห็นได้ชัดเลย
มันจะมาตัดกำลังของเครื่องยนต์ทำให้ล้อล้อหลังเนี่ย หมุน ช้าลงนะครับ ให้สัมพันธ์กับล้อหน้า จะทำให้รถไม่เสียอาการ
อ่าใช่
อันนี้ก็คือความสามารถของ traction control ถามว่าในรถ Big Bike สมัยเนี้ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ ถูกติดตั้ง traction control มาคู่ เอ บี เอสละ
อ่าใช่
นะครับ
จะเริ่มมีตั้งแต่พวกอ่าคลาส หกร้อย
สามร้อย อ่า สาม สามเก้าศูนย์ ก็มีนะ KTM
อ่าใช่
อ่า สามเก้าศูนย์ Adventure
ถ้าอย่าง KTM สามเก้าศูนย์ Adventure ก็จะมี traction เพิ่มเข้ามาแล้ว
อืม มี traction control ใส่มาให้ ถือว่าเป็นไซส์เล็กๆที่ใส่ traction มาให้
ออปชันตัวนี้ก็แน่นพอตัวเหมือนกัน
ครับ X แล้วก็ Yamaha อย่างพวก Xmax เนี่ย
อ่า
รถเล็ก
ใช่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมีการเพิ่ม traction control เข้ามาด้วย
มัน มันขอนอกเรื่องนิดนึงนะ
ได้ครับ
ไอตัว Yamaha Xmax เนี่ย รู้สึกว่ามันจะหยิบเทคโนโลยีของรุ่นพี่มาใส่เยอะเหมือนกันนะ
อ่าใช่ครับผม
เนาะ มันเป็นรถคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีเทคโนโลยีเด็ดๆหลายอย่างอยู่ข้างใน เชื่อมต่อมือถือก็ได้เอ
อ่าใช่
บี เอส Traction Control มี
วี วี เอ ก็มี
อืม อ่ะ โอเค อันนี้เราไปขายแวะไปขายของแวบหนึ่ง เอาถ้ารุ่นไหนมีก็มางัด
ได้
<laughs> ก็แค่นั้น
ได้เลยครับ
นะครับ Yamaha Xmax เรามีต้องบอกอย่างนี้นะครับ Traction Control เอ บี เอส นะครับ ถูกใส่มาให้ใน Xmax ก็มันเป็นระบบ ต้องบอกว่า สอง ตัวนี้เป็นระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานของรถ Big Bike
อ่าใช่
นะครับ เจ็ด แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีถูกติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วในรถ Big Bike หลายๆรุ่นณ ปัจจุบัน
ใช่ครับ
โอเค ทั้งสองอย่างถูกหยิบเข้ามาแล้ว ก่อนที่เราจะข้ามไปหัวข้อถัดไปนะครับ ผมต้องบอกว่าไอ้ฟังก์ชันเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นี้
ใช่
ดูไอ้คันที่จอดอยู่ข้างๆผมนะ ตัวนี้คือ Ducati Multistrada วี โฟร์ เอส คือ
ท็อป
ท็อปที่สุดของสาย touring ของ Ducati แล้วก็ใหม่ที่สุดด้วย
ใช่ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย
มันมี เอ บี เอส มี Cornering เอ บี เอส ก็คือสามารถใช้
อ่า
เอ บี เอส ในโค้งได้
เป็นขั้นกว่าของ เอ บี เอส ธรรมดาขึ้นไปอีก
อ่า เป็น เป็นร่าง Evo ของ เอ บี เอส มี Traction Control นะครับ แล้วก็มี อ่า Cornering Traction Control
อ่าใช่
ก็คือขั้นขวาของ Traction Control อีก
มันจะทำงานละเอียดยิ่งกว่าเดิมอีก
อืม มี แล้วก็ที่แบบแม่งโคตรเด็ดเลยนะ ต้องบอกขออนุญาตใช้คำว่าโคตรนะครับ นั่นก็คือเป็นรถรุ่นแรกที่ถูกนำระบบเรดาร์นำทางนะครับ มาใช้กับมอเตอร์ไซค์
อ
ตัวนี้จะเห็นว่าช่องตรงนี้เป็นเรดาร์
ื ม
เป็นตัวส่งสัญญาณเรดาร์ออกไป มันสามารถขี่ตามคันหน้าได้ แล้วก็เบรก เมื่อคันหน้าเบรกได้
โอ้โห
ควบคุมความเร็วได้ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มันมีเยอะแยะมากมายในมอเตอร์ไซค์ ทุกวันนี้แค่ไอ้ฟังก์ชันอย่างเดียวนะครับ มันเท่าๆกับมอ อ่ารถยนต์เลยเนาะ
นี่มันออปชั่นรถยนต์ชัด
ซูบารุที่เราขายอยู่นี่ยังแบบมีสะดุ้งอ่ะ <laughs> คือซูบารุมี EyeSight ใช่ไหมมี Adaptive Cruise Control นะครับ มอไซค์มันก็มี Adaptive Cruise Control มีเรดาร์ด้วย
ๆมีเรดาร์อีกต่างหาก
มีระบบแจ้งเตือนเวลารถจะแซงซ้ายแซงขวา มีไฟกระพริบบอก
มีไฟเลี้ยวกระพริบ
อ่า อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะ มีรถแซงมา มันมีเรดาร์ด้านหลังด้วย อันนี้สำหรับตัว Ducati Multistrada นะครับแล้วผมก็เชื่อว่า
นี่เทคโนโลยีมอไซค์จริงเหรอนี่
มันคือยานอวกาศ แล้วผมก็เชื่อว่าไอ้เทคโนโลยีเหล่านี้กำลังจะถูกหยิบไปใช้ในรุ่น touring รุ่นอื่นๆในแบรนด์อื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับแต่ดูคาตินำหน้าแล้วนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันความปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับ
คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันก่อนนะที่บอกว่าความปลอดภัยนะครับต่อไปในเรื่องของ อะไรดีที่ที่เสริมความปลอดภัยให้รถบิ๊กไบค์อีก
สำหรับอ่าเสริมความปลอดภัยของรถบิ๊กไบค์ก็อาจจะเป็นพวกดีไซน์กับ เครื่องยนต์
อ่าเครื่องยนต์ผมขอพูดเรื่องเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์มันแรงมันเลย เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ มันดูย้อนแย้งว่าวะ
ยังไงครับลองลองให้พี่นิกอธิบายหน่อย
อันนี้ในมุมมุมมองผมนะในมุมของผู้ใช้สมัยก่อนนะเคยห้าวก็ขี่เร็วนะครับแต่สมัยนี้เราขี่ไม่เร็วแล้วเราค่อนข้างที่จะอายุเยอะ
อ่ะ
นะครับการขับขี่ทั่วไปเนี่ยมันอยู่แค่ไม่เกินร้อยอ่ะการขับขี่ใช้งานในเมืองแต่พอเครื่องยนต์มันแรงมันเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเหลือใช้ในทุกสภาพการ นะครับการ เร่งแซง
เร่งแซง
หรือการแก้สถานะแก้สถานการณ์ต่างๆที่แบบแก้สถานการณ์เฉพาะหน้า มันต้องใช้เครื่องยนต์ในการในในอ่าต้องบอก
ในการที่จะผ่านจุดจุดนั้นไปได้
เออ คือใช้เครื่องยนต์ในการแก้ปัญหายังไงอ่ะสมมุติว่าเรากำลังขี่ไปเข้าโค้งปกตินะครับความเร็วปกติเกิดการวุบ
อ่ะ
หายไปเนี่ย บิดเครื่องยนต์นิดนึง กำลังเครื่องยนต์มันเหลือมันทำให้รถตั้งตรงขึ้นมา แล้วก็พุ่งตรงไปต่อได้
อ
ต้องการเร่งแซงนะครับในจังหวะที่เราไม่มั่นใจ
ืม
เราขี่รถที่เครื่องยนต์มันแรงอยู่แล้วอ่ะ เรารู้ว่า เอ้ยรถฉันแรงนะฉันเร่งผ่านตรงนี้ไปได้ อ่ะมั่นใจนะครับมันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถ้านำไปใช้ ไม่เกินเบอร์อ่ะต้องบอกว่าเร่งแซงในจังหวะที่มัน มันปลอดภัย มันมันก็ช่วยให้เราผ่านในสถานการณ์นั้นๆไปได้ นะครับ
อ่า
ประมาณนั้นอันนี้คือในส่วนของเครื่องยนต์ที่มันที่มันเหลือใช้เนาะต้องบอกว่าแรงก็ผิด ต้องบอกว่ามันมีเยอะไว้ดีกว่า แต่เราก็ไม่ได้ใช้มันเต็มเหนียวอะ
มีไว้ใช้ในสถานการณ์ที่มัน
เหมาะสม
เหมาะสมและบางทีมันก็ช่วยเราในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินได้
อืมเครื่องยนต์แรงไม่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 ใช่ว่าพันซีซีเราต้องหวดสามสองเก้าเก้าตลอดทางไม่ใช่นะครับรถบิ๊กไบค์มันขี่ ความเร็วสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้เก้าสิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยได้หมด
อ่าใช่
นะครับมันมันไม่จำเป็นต้องใช้แบบเต็มประสิทธิภาพของมันนะครับดังนั้นมีไว้ แล้วไม่ได้ใช้แล้วตอนจะใช้เนี่ย ก็ขอให้มีไว้ดีกว่าเนาะ
คอนเซปต์นี้ใช้ได้ตลอด
ใช้ได้ตลอดกาลนะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ที่แรงก็สามารถทำให้การใช้งานการขับขี่ในชีวิตประจำวันของเราปลอดภัยได้
อ่า
แต่ขอให้ใช้ให้มันถูกแค่นั้นเอง
อ่าประมาณ
<laughs> ไม่ใช่ในเมืองเนี่ยหวดร้อยสองร้อย
อย่า ตะบี้ตะบันบิด
รถอะไรมันก็อันตรายนะอย่างนั้นนะเนาะ
ใช่ครับ
เป็นซุปเปอร์คาร์ก็อันตรายนะครับ อ่ะเราผ่านไปสองหัวข้อแล้วที่ที่ผมบอกว่า Big Bike เนี่ยปลอดภัยนะครับก็มีฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆนานามันมีมาให้เยอะ
อ่า
นะครับ อ่าเครื่องยนต์
เครื่องยนต์
แล้วผมอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนมองว่ามันเป็นปัญหาสำหรับ Big Bike นะมันเป็นปัญหาสำหรับการขับขี่แต่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ ก็คือน้ำหนักของตัวรถ
ยังไงครับพี่นิก
น้องกันชอบรถหนักๆไหม
ถ้าส่วนตัวผมผมเป็นคนตัวเล็กก็จะมีปัญหากับเรื่องน้ำหนักของรถเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อืม แต่น้องกันเคยขี่รถบิ๊กไบค์ในร้านเราอะหนักหนักสุดเนี่ยเป็นคันไหน
อ่ะ ก็จะเป็นอย่างพวก ไซส์เดียวกับ Multistrada ก็จะเป็น Tenere พันสอง
เคยขี่ใช่ไหม
เคยขี่ครับ
หนักนะอันนั้นก็สองร้อยหกสิบกิโล
หนักมาก แล้วก็ถ้าพี่บึกของไทอัมเลยก็จะเป็น Rocket สาม
Rocket สาม สองพันห้าร้อยซีซีตัวนั้นสามร้อยกิโลเลย
อ่าใช่ สามร้อยกิโล
แต่รู้สึกไหมว่าพอรถมันหนักแล้วมันนิ่ง
อ่าใช่
น้องกันพอรถมันไหลออกไปน้องกันเคยเทโค้งใช่ไหม
อ่าครับ
มันนิ่งกว่า
นิ่งกริบเลย
ขี่ในความเร็วยืนระยะสักร้อยหนึ่งเนี่ย มันนิ่ง
นิ่งมาก เสถียรภาพของรถ balance นู่นนี่นั่นรู้สึกได้เลยว่ามันต่างกับรถทั่วไปที่เราใช้งานในชีวิตประจำวัน
เอ่อ ผมที่บ้านผมมีฟินคันหนึ่งยามาฮ่าฟิน
อ่ะครับ
คือ ผมขี่รถบิ๊กไบค์ของตัวเองเนี่ยใช้งานทุกวันทุกวันแล้ววันหนึ่งไปจับไอ้รถฟินเนี่ยกลายเป็นว่าขี่ในความเร็วเท่ากันนะครับเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากันเนี่ย กลัวกลัวฟิน <laughs> มัน สายลมแบบยิ่งหน้าหนาวนะลมพัดวูบวูบอย่างเงี้ย
อ่าอาการออกเลย
รถที่เป็นรถเล็กๆอ่ะ มันเซตามจังหวะของลมเลยนะ อันนี้ผมก็เลยมองว่ารถบิ๊กไบค์อ่ะ
เนื่อง
มันหนักมันก็ มันก็ช่วยทำให้เรามั่นใจในการขับขี่มากขึ้นระดับหนึ่ง
ใช่
ไม่ได้ถ้ามองว่ามันเป็นปัญหามันก็เป็นปัญหาเนาะแต่
อันนั้นเราแก้ได้
อืม เสริมทักษะมันเข้าไป
อ่าใช่
นะครับน้ำหนักไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ารถบิ๊กไบค์มันทำมาให้คนขี่อยู่แล้ว ถ้ามันทำมาจนขี่ไม่ได้เนี่ยก็ก็คงขายให้ใครไม่ได้เนาะ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนคร่าวๆเนาะในสามหัวข้อที่เราพูดถึงก็คือ ฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่ เครื่องยนต์ที่แรงเนี่ยก็มองว่าปลอดภัยแต่ใช้ให้มันถูก สถานการณ์ใช้ให้ถูกกาลเทศะนะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวรถใครมองว่าเป็นปัญหาผมมองว่ามันเป็นข้อดี อันนี้คร่าวๆที่ผมมองว่า บิ๊กไบค์มันก็ไม่ได้อันตรายนะกลับมองว่ามีคุณสมบัติเสริมความปลอดภัยให้เราอีกด้วย นะครับ ยกเป็นกรณีตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ อย่าง
ส่วนตัวเนี่ยผมขี่บิ๊กไบค์อย่างที่บอกขี่มาหกปี
อ่า
นะครับก็เป็นแสนโล เกิดอุบัติเหตุหนักๆสองครั้ง นะครับ
อ
แบบหืนักๆเจ็บทั้งรถเจ็บทั้งคนเลยนะ
ม อ่ะ
แต่ทั้งสองครั้งเนี้ย ผมไม่ได้อยู่ในสภาพการที่ทำให้ตัวเองอันตรายอะ ผมไม่ได้ขี่เร็ว ครั้งแรกคือไปชนแท็กซี่แท็กซี่มัน ขี่ด้วยความที่ขี่ช้าแท็กซี่ถึงปาดหน้าได้อะ <laughs> เข้าใจคือคือถ้าขี่เร็วมันไม่มีใครตามบิ๊กไบค์ทันเว้ย
ไม่ทันใจวัยรุ่น
คือขี่ช้า แล้วแท็กซี่มาจากไหนไม่รู้มาแทรกปุ๊บแล้วปาดหน้าผมก็กำเบรก ตาม step เลยที่ได้ฝึกทักษะมานะครับ
อ่า
เอาเท่าที่ไหวเบรกทำงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บความเร็วประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ไปชนที่ประมาณ สี่สิบ
อืม
ก็เจ็บแต่ว่าเจ็บไม่หนักคนเนี่ยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับแต่รถก็ซ่อม เหมือนกันใช้ประกันซ่อมไปแล้วกรณีที่สองก็คือขี่ช้าเหมือนกันประมาณเจ็ดสิบ ไอ้น้องหมาตัวไหนไม่รู้ปาดปัง
น้อง ปัง
นะครับ
เรียบร้อย
แต่ก็เบรกนะตอนที่มันปาดผมก็ใช้พยายามใช้เบรกใช้ฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่ตัวรถเนี่ยอย่างเต็มที่เลยมันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับมันก็ไปชนในความเร็วที่ไม่มาก ผมก็เลยลองคิดในมุมกลับกันถ้าวันนั้นผมขับพวกรถที่เป็นรถใช้งานทั่วไปเนาะรถ
รถเล็กๆแล้วกัน
รถที่ไม่มีฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมเจ็บหนักกว่านี้ เบรกอาจจะสไลด์ล้ม
อ่า
กระเด็นกระดอนมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องอะไรก็ว่าไปอันนี้ในมุมมองของผมนะ นะครับผมก็เลยมั่นใจว่าไอ้บิ๊กไบค์ที่ใช้อยู่นะ ถ้ามันอยู่ใน ในจุดที่เราใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้ความไม่ประมาท
พวก option พวกเนี้ยมันจะมาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้
อืม ได้แน่นอน นะครับแล้วก็มันมีตัวแปรควบคุมอยู่อีกนะครับทีนี้ พอเราพูดมาแล้วว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดบิ๊กไบค์มันปลอดภัย นะครับแล้วอะไรล่ะที่มันทำให้บิ๊กไบค์มันดูไม่ปลอดภัย สักเรื่องหนึ่งสักสักเรื่องหนึ่งน้องการลองยกมา
หลัก หลักๆเลยนะสำหรับตัวผม มันก็คือ ผู้ขับขี่ขาดประสบการณ์
อืม
ขาดทักษะ
ตรงเนี้ยน่าน่าคิดอย่างหนึ่งคือประเทศไทยอ่ะเรายัง เรายังไม่มีการสอนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนาะนอกจากแบรนด์ที่
อ่าใช่
ที่เขามีการอบรมอย่างเช่น Yamaha อะไรเงี้ย
อ่าถ้าทางทางเราก็จะมียามาฮ่าที่เป็นหลัก
KTM ครับแล้วก็มีเราเองด้วยนะเราเนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนบอกว่าเฮ้ยฉันขับไม่ได้แต่ฉันอยากได้อะ มาเอาจนเป็นอะก่อนจะขี่ออกจากร้านอะเราไม่ปล่อยให้ลูกค้าลอยแพแน่นอน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามีสอน test ให้
ครับเรามีสอนขี่เรามีพื้นที่กว้างขวางนะครับให้ทดสอบขับขี่เราสอนให้ได้นะครับการขาดทักษะเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งรถบิ๊กไบค์ ที่ขึ้นชื่อว่าบิ๊กไบค์แล้วกับรถที่เราใช้งานกันทั่วไปเนี่ยจักรยานยนต์ที่เราใช้งานกันทั่วไปเนี่ยทักษะการขับขี่มันแทบจะต่างกันทั้งหมด
ใช่ครับ
ถ้าได้มาเรียนจริงๆก็จะรู้เนาะน้องกันก็ผ่านการเรียนอบรมการขับขี่มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับก็จะรู้ว่าเฮ้ยรถเล็กที่เราขี่อยู่ทุกวันเนี่ย การ เราขี่เซียนขนาดไหนก็ช่างพอมาขี่บิ๊กไบค์มันเปลี่ยนใหม่หมด มันต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด
ใช่เพราะหนึ่งด้วยเรื่องน้ำหนักตัวรถเรื่องระยะการเบรก
ครับ
การเชนเกียร์เวลาเราจะลดความเร็ว
ครับ
หรือว่าการเข้าโค้งการกลับรถในการใช้ความเร็วต่ำๆหรือโค้งแคบอะไรเงี้ยทักษะมันจะต่างกับอ่ารถเล็กเกือบจะทั้งหมดเลยแค่ว่าทฤษฎีบางอย่างมันก็อาจจะใช้รวมๆกันได้
ครับ อืม ครับ รถเล็ก อืม ครับ คือมันไม่ได้ยากกว่ากันหรอกมันแค่เป็นทักษะใหม่ที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแค่นั้น
อ่าใช่ ประมาณนั้น
นะครับหลายๆคนก็ ก็เอารถไม่อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมเคยเห็นคนคนหนึ่งที่ ในโซเชียลนะครับชื่อเป็นผู้หญิงนะครับตัวเล็กๆขี่มัลติสตราด้านะครับผมก็ตามพี่เขาอยู่นะคือตัวสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปดมั้งถ้าจำไม่ผิดคือขี่ได้ทักษะแน่นแล้วก็ไม่เคยเห็นเขาเกิดอุบัติเหตุอะไรนะครับผมก็มองว่า ทักษะเป็นเรื่องที่จำเป็นมากแล้วถ้าไม่มีนะ ก็สามารถพูดได้เลยนะ อันตราย
ค่อนข้างที่จะอันตรายมาก
ครับ การการขี่บิ๊กไบค์
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคน เรียนพวก riding course หรือว่า
คร่าวๆก่อน ก็ได้ ครับ
ทักษะพื้นฐานลองฝึกด้วยตัวเองก็ได้
เดี๋ยวโควิดหมด โควิดไม่ต้องหมดก็ได้เอาแค่ซาซาลงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จัดการอบรม
อ่าใช่
สอนขับขี่ให้ตลอดอยู่แล้วเรามีให้ตลอดอยู่แล้วแค่ตอนนี้มันยังขอหยุดไว้นิดนึง <laughs> นะครับแต่ถ้าเกิดพี่ท่านไหนที่ออกรถแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจอะ ผมขอ ขอให้ผมแล้วกัน สอนให้ได้ก่อนจะออกไปอะอย่าเรียกว่าสอนดีกว่าเรียกแนะนำเรียกเทรนให้ก่อนออกเอารถออกจากร้านไปนะครับเรา
เพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเนาะเรา
อืม ครับ
เราก็คงไม่อยากเห็นลูกค้าเราไปแบบล้มแปะหรือว่าอะไรอย่างนี้
ครับ คือ คือนอกจากจะปลอดภัยแล้วยังขี่สนุกขึ้นอีกด้วย
ใช่
ในส่วนของทักษะ นะครับอ่ะ สิ่งต่อไปที่ทำให้บิ๊กไบค์ดูอันตรายคืออะไรครับ
อืมหลักๆก็จะอีกอย่างก็จะเป็นความประมาทของผู้ขับขี่เอง
มันไม่ใช่แค่ทำให้บิ๊กไบค์ดูอันตรายนะ
มันทำให้ตัวเองดูอันอันตรายด้วย
ในทุกอย่างเลยแหละ
ในทุกอย่างและบางทีมันอาจจะเป็นอันตรายกับคนรอบข้างได้ด้วย
ความประมาทเป็นอะไรที่แบบ แหม เนาะน่าน่ากลัวมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่บิ๊กไบค์ขี่รถยนต์ขี่จักรยานเล่นเซิร์ฟสเก็ต <laughs> ขี่เครื่องบิน
ไม่ว่าคุณจะดำนาอยู่ก็
ครับ
ควรไม่ควรประมาท
อืมความความประมาทเป็นอะไรที่ที่ควบคุมได้
ใช่
ด้วยตัวเราเองเลย แล้วบิ๊กไบค์เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นแล้วมองว่ามันเป็นอันตรายเนี่ยเกิดจากความประมาทคือ ด้วยอะไรหลายๆอย่างในบิ๊กไบค์มันถูกเอื้ออำนวยให้เราประมาทได้ง่าย
อ่าใช่
เครื่องยนต์ที่มันแรงเนี่ยชั้นหน้าจะขี่ได้สัก หนึ่งร้อยเก้าสิบไหมเนี่ยทางตรง
ขอซัดซะหน่อยเถอะ
ๆ จัดซะหน่อยนะครับ
กำลังมันเหลือ
แป๊บเดียวหนึ่งร้อยเก้าสิบ
เรียบร้อย
แป๊บเดียว
เรียบร้อย
ว่าพอพอ นะครับ ส่วนตัวก็เคยนะ เคยคือ ใช้คำว่าประมาทอะมันมันดู คลุมเครือเกินไปใช้คำว่าห้าวแล้วกัน
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
ถ้าไม่ห้าวไม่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 เป็นไรหรอกนะครับ โอเค แล้วต่อไปอะไรอีกล่ะที่มันทำให้แหมจดมา อะไรที่มันทำให้ ความประมาทนะครับ ความ อ่าขาดประสบการณ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายคือปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้
อ่า
นะครับ มันก็จะไปสอดคล้องกับไอ้ฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่ของเรานะครับ ไอ้ปัจจัยภายนอกก็อย่างที่ผมผมยกตัวอย่างมา ในเคสของผมเองที่ว่าไปชนแท็กซี่กับชนน้องหมา
อืม
นะครับ ไอ้น้องหมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปควบคุมมันได้อะ
เรา เราควบคุมมันไม่ได้ปัจจัยภายนอกยังไงเราก็ไม่สามารถควบคุมมันได้
ครับ ฝนตกถนนลื่นไอ้คันหน้าชนน้ำมันแตกไว้เราขี่ไปลื่นนะครับ อันนี้ก็ก็อยู่ที่ความไม่ประมาทอาจจะ
ใช่ ถ้าเราใช้ความ
อุบัติเหตุมันเกิดมันก็ต้องเกิดอ่ะ
ถ้าเราใช้ความเร็วที่พอเหมาะ
อืม
เราอาจจะ
มีสติตลอดเวลา
ไม่เป็นอะไร กับตรงนั้นเลยเราอาจจะผ่านมันไปได้อย่างชิวๆแต่ถ้า
ครับ
เราใช้ความเร็วที่มันมากเกิน
คือเอาง่ายๆถ้าถ้าเราไม่ตระหนักตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาหรือว่าเราอยู่ในสภาวะการที่ประมาท
อ่าใช่
นะครับ จากหนักมันก็จะหนักกว่า แต่ถ้าเกิดเรานิ่งซะเรา พร้อมทั้งทักษะเนาะรถที่มีฟังก์ชันการ ช่วยเหลือผู้ขับขี่เยอะๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของทักษะความไม่ประมาทเองเนี่ย ถ้ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่เชื่อได้เลยว่าเบา
ใช่
ไม่หนักแน่นอน
มันจะผ่อนจากหนักเป็นเบาได้แล้วก็เราก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้ขี่รถเร็วเนาะ
เรามีกิจกรรมที่พาไปลงสนามอยู่นะ
ก็ อ่า
อยากหวดอยากแข่ง อยาก
ถ้านั้นในสนามเราเต็มที่ได้เลย
ครับ เดี๋ยวรอโควิดหายอีกแหละ ช่วงนี้ล่าสุดผมไปดูสนามที่เราใช้กันประจำมาเขาปล่อย ปล่อยควาย ไปกินหญ้าในสนาม
นะ ตอนนี้น่าจะหญ้าขึ้นรก
เนี่ยพวกที่พวกลูกค้าที่ชมอยู่เนี่ยที่เคยไปด้วยกันบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าอ๋อตอนนี้ให้ ช่วงโควิดก็ปล่อยให้น้องควายเขาเหมาไว้ก่อน <laughs> นะครับ มีควายไปกินหญ้าอยู่ในสนามอ่ะเราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโควิดให้หายเดี๋ยวเราพาไปลงสนามนะครับทั้งสนามเล็ก สำหรับรุ่น beginner นะครับแล้วก็ลูกค้าสายซิ่งที่อยากหวดสนามใหญ่อย่างสนามช้าง
อ่า ใส่ advance ซะหน่อย
เราก็มี
มี
กิจกรรมเสริมทักษะทั้งในสนามแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเราก็จัดให้ตลอด นะครับส่วนพวกนี้มันทำให้ ความอันตรายของคำว่า Big Bike เนี่ยลดน้อยลง นะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเปลี่ยนความคิดบ้างหรือเปล่าเนาะสำหรับท่านที่มีบิ๊กไบค์อยู่แล้วหรือว่าท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับว่าบิ๊กไบค์มันเป็นโลงศพเคลื่อนที่บ้างผมไม่ชอบคำนี้เลยเพราะผมก็เป็นหนึ่งคนที่รักแล้วก็หลงใหลในบิ๊กไบค์อะเราก็ยังใช้มันทุกวันนะครับเราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นโลงศพหรืออะไรนะครับผมกลับมองว่ามันเป็นยานพาหนะที่มีความปลอดภัยสูงในประเภทเดียวกันด้วยซ้ำ
ใช่ อ่าใช่
เป็นประเภทมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถบิ๊กไบค์เนี่ยนอกจากจะเท่แล้วนอกจากจะแรงแล้วนะครับมันยังปลอดภัยมากๆอีกด้วยปัจจัยหลักๆที่จะสรุปให้ก็คือตัวเราเองนี่แหละที่อันตราย
ใช่ครับ
บิ๊กไบค์มันปลอดภัยของมันอยู่แล้วนะครับราคาขนาดนี้มันไม่ทำมาให้เสี่ยงหรอกเนาะ
สิ่งที่จะทำให้บิ๊กไบค์มันอันตรายก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ
ตอนนี้มี ตัวผู้ขับขี่เองครับขี่บิ๊กไบค์ปลอดภัยครับพาเมียน้อยขี่บิ๊กไบค์
น่าจะ
รู้เรื่อง <laughs> ไม่มั่นใจอะไรมาปรึกษาทีมขายหรือทีมงานทุกท่านได้เลย
อ่าใช่เข้ามาหน้าร้านอยากลอง test รถหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับตัวรถมอไซค์นู่นนี่นั่นก็
อืม มาหา
หรือว่ามาหาผมก็ได้ครับผมชื่อกันนะครับ
น้องกัน ถอดแมสอนุญาตให้ถอดแมสโชว์หน้าได้อ่า
โอเคครับผมชื่อกันนะครับเป็น
ไปติดต่อน้องกันได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยครับผม
นะครับแล้วก็วันนี้น่าจะพอแค่นี้เนาะ
ครับ
ติดตามรายการสาระไลฟ์สาระเร็วได้ในทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายสองนะครับแล้วก็ใน อี พี ก่อนๆเราได้อัปโหลดลงไว้บน YouTube Channel SirichaiMotorsales เรียบร้อยแล้วนะครับ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้เลยครับ
คลิปนี้ก็เหมือนกันฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ผมนิกแล้วก็
กันครับผม
ต้องขอลาไปแค่นี้แล้วกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ